สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีรถสวยเข้าใหม่มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกหนึ่งคันแล้วนะครับรับรองนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีประจำร้านเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพนะฮะว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Altis นะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก G นะครับเป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะฮะเป็นรถสวยคันหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่า Toyota Altis อยู่แล้วเนี่ยนะฮะความน่าใช้นะครับทุกอย่างลงตัวนะครับถือว่ารถเป็นรถพรีเมียมอีกในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก นะครับตัวท็อปสุดโฉม generation ที่สองนะฮะสำหรับคันนี้รถสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับสภาพด้านหน้านะฮะตัวเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ Altis เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับทุกอย่างนิ่มสวยนะฮะและรถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับในส่วนของโคมไฟหน้านะฮะเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมโรงงานอยู่นะครับไฟตัดหมอกไม่มีนะครับต้องทำไงเพิ่มเติมบอกนะครับเดี๋ยวเราทำการใส่ให้ตรงนี้ของแต่งจิ๊บจ้อยแบบนี้นะฮะทางร้านไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับตรงนี้คุณลูกค้าก็มาคุยรายละเอียดกันที่ร้านนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะกระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมนะฮะตัวรถพร้อมใช้งานนะครับเป็นรถเข้าใหม่คันหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอเลยนะครับในส่วนของเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับนี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคุณลูกค้าหลายๆคนแน่นอนนะครับเป็นรถเรื่องยอดนิยมและก็รถตลาดรถบ้านเลยก็ว่าได้นะฮะใครได้ไปนะครับหรือว่าสนใจในตัว Altis อยู่นะครับไม่ควรพลาดสำคัญนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนด้านข้างต่อดีกว่าครับสำหรับในส่วนของด้านข้างนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อแม็กกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับขอบสิบห้านะครับแล้วก็ยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนใส่ใหม่ให้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะส่วนคันนี้เนี่ยเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับตัวรถด้านข้างสวยเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะครับถือว่าเป็นรถยอดนิยมรถบ้านอีกรุ่นเลยว่าได้นะครับในเรื่องของเครื่อง หนึ่งจุดหก เนี่ยนะฮะรับรองนะครับว่าไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับสนุกขับสบายนะครับรับรองนะฮะเรามีครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในส่วนของล้อหลังก็เหมือนกันนะฮะแม็กอลลอยขอบสิบห้านะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้านะครับอย่างที่บอกนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะขี่เป็นแบบเดิมๆแบบนี้นะครับมันก็ ตัวคือตัวรถเนี่ยมันพรีเมียมของมันมาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากแต่งซิ่งหน่อยใส่ล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดที่หน้าร้านนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในส่วนด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับสำหรับของด้านท้ายนะฮะฝาท้ายสวยนะครับไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนนะครับโลโก้ หนึ่งจุดหก จี โลโก้ Toyota นะครับ Corolla Altis ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ดาบฝาท้ายโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตูดด้านท้ายสวยเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัว Altis นะครับรถคันนี้นะครับ body ที่ค่อนข้างดูใหญ่นะครับนั่งสะดวกสบายนะฮะแล้วก็สามารถบรรจุเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ไปได้นะครับเป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแนะนำเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในตัวของโฉมนี้นะครับหรือว่าโฉมใหม่กว่านี้นะครับทุกอย่าง perfect นะครับเป็นรถพรีเมียมอีกเกรดหนึ่งนะที่น่าเล่นนะครับแล้วก็น่าใช้มากนะครับในส่วนด้านท้ายนะครับสวยงามนะครับเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารต่อดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างครับสำหรับภายในนี่นะครับ Altis เนี่ยจะคง basic แบบนี้เลยนะฮะความคลาสสิกความพื้นฐานนะครับบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งรุ่นหนึ่งที่ภายในไม่แพ้กว่าค่ายอื่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับภายในนะฮะคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็น two-tone นะครับสีเทาดำตัดกับสีเบจนะครับคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะคู่หน้ามาให้นะครับในส่วนของคอนโซลคนกลางนะครับก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับแอร์ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถสวยปี สองพันสิบสาม นะครับพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งลูกค้าทักเข้ามานะครับแล้วก็โทรเข้ามาส่วนถามในส่วนของรถเก๋งเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากนะครับเรามีรถเก๋งเข้ามาใหม่เยอะนะฮะพันสอง พันห้า พันหก พันแปด สองพันนะครับตรงนี้ลูกค้าชอบ ซี ซี แบบไหนเข้ามาเลือกรถที่ร้านได้เลยนะครับและส่วนคอนโซลตรงฐานเกียร์นะครับก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับสองใบนะฮะตรงนี้ก็ถือว่ามีความอำนวยความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเทานะครับมีการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรา clean ทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสวยทั้งเบาะนั่งหน้าแล้วก็เบาะนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยภายในค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตัวรถ body ยาวนะฮะแล้วก็สะดวกสบายในการขับขี่นะครับเราสามารถปรับสรีระนะฮะให้มันพอดีกับการขับขี่ได้เลยนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับตรงนี้เนี่ยใครสนใจนะฮะหรือว่าดูในส่วนของ Altis ไว้นะครับคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับโอเคเราดูภายนอกแล้วก็ภายในเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะครับอ่านะครับเปิดสดๆไปเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะฮะ ห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่อง วี วี ที ไอ นะฮะสำหรับในส่วนของคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตะเข็บแก้มข้างอะไรอย่างนี้รถไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับน็อตฝาโปร่งไม่เคยการถอดมาทำสีนะฮะแผ่นกันความร้อนนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะทุกอย่างนะครับ perfect เป็นรถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งานมากๆนะครับใครหาในส่วนของรถเก๋ง คันนี้อยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับ เรามาคุยกันในส่วนของเรื่องราคาบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบสาม นะครับค่าอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้ามีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตเรามาคุยรายละเอียดที่ร้านก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดสนใจจริงๆ ทักเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปมารีวิวรถให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมามารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ